ไปดูอำเภอคลองขลุงนะฮะจังหวัดกำแพงเพชรนะลูกค้าสาวนะครับ
ค่ะ
กินเบียร์ ซัดเบียร์ไปเต็มที่ฮะ แล้วไม่รู้พูดกันไม่ถูกอกถูกใจกับแม่ค้าเจ้าของร้านอาหารตามสั่งอย่างไรไม่ทราบได้คว้ามีดแทงแม่ค้าเสียชีวิตเลยนะครับเขาบอกว่าแม่ค้าคนนี้นะฮะเขาให้สัมภาษณ์ว่าแม่ค้าคนนี้ไม่เคยดูแลลูกค้าเลย
ฮะ
คราวที่แล้วมาดื่มเนี่ยก็โดนผู้ชายชวนไปนอนด้วยนี่ไม่ยอมปกป้องลูกค้าเลย
ก็แล้วก็เลยโกรธแม่ค้า
โกรธฮะโกรธสะสมมาจนถึงกระทั่งถึงหมดความอดทนเนี่ยฮะแทงแม่ค้าตายเนี่ยฮะดูสิครับ
ค่ะ
วงจรปิดจับภาพแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งนะฮะชื่อคุณมีนาปัฏฐาอายุ 62 ปีฮะวิ่งออกมาหน้าร้านและล้มฟุบลงกับพื้นนะเพราะถูกลูกค้าสาวที่เมาเบียร์ใช้อาวุธมีดแทงนะฮะจากนั้นมีญาติพาขึ้นท้ายรถกระบะพาไปส่งโรงพยาบาลคลองขลุงนะครับก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นนะเมานะครับแต่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปได้นะเหตุเกิดเมื่อวานนี้ตอนบ่าย 2:30ฮะ
ค่ะ
ตำรวจสภ.คลองขลุงก็เข้าตรวจสอบฮะร้านอาหารตามสั่งหน้าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่คลอง ขลุงนะฮะ
อือฮึ
พบรอยเลือดตั้งแต่ทางขึ้นจนถึงพื้นภายในร้านนะและถนนหน้าร้านก็ยังเจอรอยเลือดเป็นทางยาว10 เมตรด้วยกัน บริเวณโต๊ะอาหารมีขวดเบียร์วางอยู่2ขวดถูกเปิดกินไปแล้วนะฮะครึ่งขวด ผู้ก่อเหตุเนี่ยทราบชื่อภายหลังว่านางสาวจารุวรรณอายุ32 ปีตำรวจก็ตามไปจับตัวได้ที่บ้านพักนะฮะก็เอามาสอบสวน2 ชั่วโมงเศษ ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามแรงจูงใจในการก่อเหตุฮะจารุวรรณได้แต่นิ่งไม่พูดหรือตอบ เมื่อสอบถามว่าเป็นเพราะพูดคุยกับผู้ตายเรื่องที่แคลงใจกันมาแล้วยังไม่เข้าใจกันใช่หรือไม่ ผู้ก่อเหตุก็หันกลับมาบอกว่าหนูยังไม่ได้นอนนะ
ค่ะ
อ่ะลองไปฟังฮะ
ทำกับป้าครับมันเกิดจากอะไร แรงจูงใจที่จะทำให้หนูต้องลงมือทำกับป้าครับมันเกิดจากอะไรลูก ตอบได้ไหม
คือสรุปคือเป็นการคุยกันไม่ลงตัวหรือป้าไม่ยอมรับใช่ไหม
อยากขอโทษป้าไหมครับ
ฮะไม่ยอมตอบอะไรตอบง่วง
ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเขาจะตอบไม่ตอบนะแต่ประเด็นก็คือว่านักข่าวก็พยายามถาม
คือสรุปคือเป็นการคุยกันไม่ลงตัว
ว่าแทงทำไม
ก็ไม่ตอบอะง่วงอ่ะทำไมอ่ะ
หรือป้าไม่ยอมรับใช่ไหม
ดมยาดมไปด้วย
จารุวรรณนี่นะฮะตำรวจจับได้ที่บ้านพักไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ค่ะ
จับไปบ้านพักคงใส่จะไปนอนมั้ง วันนี้ผู้สื่อข่าวไปพบกับชาวบ้านซึ่งเป็นคนในพื้นที่นะฮะและรู้จักทั้งผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุด้วยนะครับเล่าว่าชนวนเหตุครั้งนี้เนี่ยนะว่าจารุวรรณเนี่ยเข้ามาสั่งอาหารแล้วก็สั่งเบียร์กิน
อืม ค่ะ
นะมีปากเสียงกับผู้เสียชีวิตเรื่องเมื่อ3 วันก่อนนะฮะผู้ก่อเหตุมานั่งดื่มที่ร้านเมาไม่ได้สติ จากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามานั่งกินด้วยและผู้ชายคนนั้นนะพาจารุวรรณออกไปจากร้าน
ค่ะ
ส่วนจะเอาไปทำอะไรนั้นตนไม่รู้คาดว่าจารุวรรณคงแค้นใจว่าเจ้าของร้านเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับผู้ชายคนนั้น
อ๋อ
ให้พาตัวเธอออกไปจากร้าน วันเกิดเหตุจึงอาจจะมาพูดคุยแล้วมีปากเสียงกันจนกระทั่งก่อเหตุสลดในครั้งนี้
ค่ะ
ลองฟังชาวบ้านฮะ
น่าจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัว แล้วก็ เข้ามาสั่งเบียร์สั่งเหล้ากินคนเดียว
ก่อนหน้านี้กี่วันนะ
ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นวันจันทร์ครับ
เคยมากินที่นี่แล้ว
วันนี้ประมาณ 3 วันครั้งแรกได้เข้ามา
อืม
กินคนเดียวแล้วก็น่าจะเมาแล้วก็ หมดสติ ก็จะมีผู้ชาย มีอายุหน่อยเขาก็มานั่งกินด้วยแล้วก็พากันไป พาไปรีสอร์ท แล้วไปมายังไงมาไม่รู้พอวันนี้ปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น ซึ่งคาดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคาดว่า ทาง คนที่ทำร้ายนะ น่าจะ คับแค้นใจ
เบื้องต้นอ่ะที่เรา
นี่ก็มีมูลเหตุที่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ไปตามจนได้กล้องวงจรปิดย้อนไป3วันตามคำบอกเล่าของพี่คนนี้นะก็คือวันจันทร์ที่18สิงหาคมตอน4ทุ่มเนี่ยจารุวรรณมานั่งกินที่ร้านนะมีผู้ชายเสื้อเหลืองนะฮะนั่งดื่มกินอยู่ด้วยก็กินอยู่ในเวลา
อือฮึ ค่ะ
ระยะเวลาหนึ่งอะ
อือฮึ
จนกระทั่ง4ทุ่มครึ่งไอ้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุเข้าไปจอดภายในร้าน
ค่ะ
แล้วก็พาจารุวรรณขึ้นมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไป
โอ้
นะแล้วก็ไปทางที่ไม่ได้กลับไปทางบ้านของจารุวรรณนะฮะแล้วดูสภาพจารุวรรณเนี่ยก็อยู่ในอาการมึนเมาไม่รู้สึกตัวนี่นะเขามีภาพหมดเลยคุณเห็นไหมฮะ
ค่ะ นี่ๆดึงประคองพาเดินออกมา
นะประคองตัว นะฮะ
อืม
จารุวรรณนี่ใส่เสื้อแดงมั้ง
ค่ะใช่ๆ
ใช่ไหม นั่นนะประคองมาแล้วฮะนะครับ แล้วก็มาถึงสี่แยกตีนสะพานนะแล้วก็หลุดกล้องวงจรปิดไปเวลาประมาณ
อือฮึ
4:58 นะฮะ
ค่ะ
นะเขาบอกว่าไปกันตรงทางที่ไม่ใช่ไปบ้านจารุวรรณอ่ะก็คงจะไปทำอะไรกันก็ไม่ทราบได้
อืม
วันเกิดเหตุที่จารุวรรณแทงแม่ค้าเนี่ยคนเขาก็เลยคิดว่า จารุวรรณคงจะแค้นเรื่องนี้ ที่เธอเนี่ยนะฮะ แม่ค้าเนี่ยไม่ปกป้องเธอเลยหรือแม่ค้ารู้เห็นเป็นใจกับไอ้เสื้อเหลืองนี่หรือเปล่า
คืออาจจะมาเค้นถามฝั่งของผู้ตายว่ารู้จักลูกค้าสองคนนั้นไหมผู้ชายน่ะเออ
นะ นะก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องนี่นะครับจนกระทั่งนำมาสู่เหตุสะเตือนใจครั้งนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
วันนี้ตำรวจสภ.คลองขลุงก็นำตัวผู้ต้องหาฝากขังศาลจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพนักงานสอบสวนก็สอบสวนเพิ่มเติมจนแล้วเสร็จนะไม่ได้มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะกลัวว่าจะโดนทำร้าย
ค่ะ
นะพันตำรวจเอกอเนกจันสอนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร นะฮะบอกว่าแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธมีดเข้าไปในเมืองหมู่บ้านนะฮะ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุมาจากโกรธแค้นที่ทางเจ้าของร้าน เนี่ยนะฮะ ทางเจ้าของร้านเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับลูกค้าเก่านะฮะ ก็มีวันนั้นตนมีเรื่องทุกข์ใจมานั่งดื่มกินจนมีอาการมึนเมา
ค่ะ
และปล่อยให้ผู้ชายมาทำกับตนจนได้รับความเสียหายเนี่ยนะฮะ ก็เลยเกิดการทำร้ายเป็นเหตุให้ เป็นเหตุให้เจ้าของร้านเสียชีวิตอ่ะ
คือที่ให้ปากคำกับตำรวจก็คือยืนยันว่าปมสังหารเป็นเรื่องนี้จริงๆ
ยืนยัน โกรธแค้นเรื่องนี้จริงๆนี่นะฮะ
โอ้
วันนี้นะฮะที่วัดศรีพิรมนะครับญาติและครอบครัวผู้ตายก็เตรียมงานศพนะฮะระหว่างรอผลชันสูตร
ค่ะ
แล้วก็นำศพมาช่วงบ่ายวันนี้แหละครับ ลูกชายของผู้ตายก็เดิน นำมาจากจังหวัดสุรินทร์
อืม
เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยเพราะว่าไปรบอยู่หน้าแนวอ่ะ
โอ้โฮ
นะว่าไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกกำลังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์น่ะแล้วก็มามีคนส่งข่าวว่าแม่โดนแทงตาย
ค่ะ
นะฮะก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ช็อกฮะ
อือฮึ
ก็รีบเดินทางจากสุรินทร์มาเลย อุบลรัตน์ซ้อนแก้วหลานของผู้ตายฮะเข้าไปช่วยคนแรกบอกว่าตอนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ พบว่าป้ามีนาถูกมีดแทงที่บริเวณหน้าอกและลำตัวอย่างไม่ยั้งตนก็ร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยฮะจึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปดึงป้าที่ถูกแทงออกมาจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหนีออกไปนะฮะ
มีพยานปากเอกอยู่คนหนึ่งนะพี่ติ่งอา
นางสาวมารีหงทองฮะลูกน้องผู้ตายที่มาช่วยขายอาหารในร้านและอยู่ในคืนวันที่18ด้วย
ค่ะ
ที่เสื้อเหลืองมาอุ้มคนก่อเหตุไปเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
เขาบอกว่าวันที่18อาจารย์วันเนี่ยสั่งเบียร์6ขวดลาบ1จานจากนั้นผู้ชายเสื้อเหลืองมานั่งที่โต๊ะ หันหน้าตรงกันกินไปสักพักก็รวมเป็นโต๊ะเดียวกันเขาเรียกว่าไหลรวมกัน
อา ค่ะ
ไหลรวมกันนะครับจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เมาอ้วกจนนอนกลิ้งไปมา
เมาจนอ้วกอืม
ไอ้ผู้ชายเสื้อเหลืองก็โทรตามเพื่อนมาอีกหนึ่งคนตามคำบอกเล่านี่ผู้ชายมี2คนนะแต่เห็นชายเสื้อเหลืองแค่คนเดียวในกล้องวงจรปิด
ค่ะ อืม
นี่นะฮะขณะที่ป้ามีนาบอกกับผู้ก่อเหตุว่าถ้าเมาขนาดนี้ก็จะเปิดห้องของลูกชายที่ไม่มีคนนอนให้ไปนอนพัก
ค่ะ
จารุวรรณก็ไม่ยอมเข้าเวลานั้นเป็นเวลาช่วง3 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าแล้วป้ามีนาก็บอกว่าให้ชายทั้งสองคนกลับไปก่อนส่วนผู้ก่อเหตุปล่อยให้นอนตรงนี้เดี๋ยวยุงกัดก็ลุกขึ้นและรู้สึกตัวเอง
อา
จากนั้นชายทั้งสองคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งผู้หญิงที่บ้านป้ามีนาและตนก็แยกย้ายกันกลับนะครับส่วนแรงจูงใจของการก่อเหตุน่าจะโกรธแค้นแหละที่ป้ามีนาปล่อยให้ไปกับผู้ชาย แต่จริงๆป้ามีนาพยายามปกป้องจารุวรรณแล้วนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวนะสมมุติว่าถ้าผู้ชายสองคนไปทำพิธีพิร้ายกับเธอเนี่ย
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อือฮึ
มีอีกคนมันขับรถตามไปเนี่ยมันก็ทำให้เธอโกรธได้เหมือนกันนะ
แต่ว่าคุณป้าบอกให้เธอเข้าไปนอนในห้องแล้วแต่เธอปฏิเสธเอง
ก็คนเมาไม่รู้เรื่องแล้วอะนะแต่มารู้อีกทีนึงเนี่ยเราไม่รู้นะเรื่องนี้นะเพราะว่ามีผู้ชายสองคนแล้วคุณเห็นไหม
อา อือฮึ ค่ะ
เขาก็อาจจะนำเขาอาจจะยินดีกับผู้ชายคนเดียวก็ได้แต่ผู้ชายอีกคนนึงมายังไงอ่ะ
อืม แต่ก็ยังจะมาโกรธคุณป้ามีนาที่
ก็โกรธไม่ตรงไม่โกรธไม่ตรงคนอีก อ่ะฟังเสียงคุณมาลีหงทองก่อนนะ
กันว่าให้เปิดบ้าน เพราะว่าเขามีห้องที่ลูกเขาไม่ได้นอน ลูกเขาไม่อยู่เอาเด็กคนนี้เข้าไปนอนในห้องก่อนเพราะเขาเมาแล้วเขาไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมเขาเมาเขาไม่รู้เรื่องแล้ว ก็พยายามจะพาเด็กคนนี้เข้าไปนอนเขาก็ไม่ยอมเข้า เสร็จแล้วเราก็จะปิดร้านเราก็จะพาเขาเข้าไปนอน ก็ไม่เอาเขาก็ไม่ไป เราก็เลยคุยกับป้ามีนาบอกว่า พวกพี่สองคนนะกลับไปก่อนก็ได้ปล่อยให้เขานอนเนี่ยเดี๋ยวเขาเมาเขา ยุงกัดเขาอ่ะ เขารู้สึกคันเขาก็ตื่นเองแล้วก็ตัวป้ามีนาเองเนี่ยนะเขาพยายามแล้วกับป้าเนี่ยเพื่อจะพาเด็กเข้ามานอนในบ้านป้ามีนา เพื่อที่ว่าก็เห็นเป็นเด็กผู้หญิงอะเนาะเราก็กลัวอันตรายเกิดขึ้นกับเขา แล้วเขามาโกรธแค้นป้ามีนาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคือว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ไงเราถึงเล่าได้ไงอยู่ตลอดจนกระทั่งกลับบ้านหญิงคนนี้เขามาสั่งเบียร์กิน
เนี่ยดูทรงแล้วนะฮะความโกรธแค้นครั้งนี้ก็คงจะมาจากเรื่องนี้แหละนะ
คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้น
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
ถ้าจากคำพูดของคุณมาลีก็คือพยายามจะช่วยแล้วว่า
อืม
แต่ว่าจะไปช่วยจนถึงขั้นนั่งเฝ้า มันก็
ไม่ได้ละมั้งร้านมันจะปิดเดี๋ยวนะเป็นร้านอาหารตามสั่งด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ร้านเหล้านะร้านเหล้ายังปิดตีหนึ่งเที่ยงคืนได้นะ
แล้ วเจ้าตัวก็คือมาดื่มเบียร์6 ขวดเนี่ยสั่งเองไปนั่งรวมโต๊ะก็ไปกับเขาเอง
นะฮะ ครับ
ใช่ไหม
อืม เอาจริงๆเนี่ยนะ มันก็ควรจะต้องไปแทงไอ้ผู้ชายสองคนนั้นปะ
ไม่รู้ว่า
นะ
เมาจนจำไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
ไม่ทราบได้นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยป้ามีนาก็โดนแทงเสียชีวิตนะครับแล้วลูกชายที่ไป อยู่ชายแดนอยู่ก็ต้องกลับมานะ
ซึ่งห้องนอนที่คุณป้าบอกว่าจะพาเข้าไปนอนอ่ะห้องลูกชายอ่ะก็คือลูกชายที่เป็นทหารคนนี้แหละ
ครับ
ดูสิกลายเป็นว่าพอเขากลับมา ต้องมางานศพแม่
นี่ฮะอ่ะ